สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Thai Language Grade 4 นะคะ Teacher จะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับคำวิเศษ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะ Teacher have five vocabulary ค่ะ คำแรกนะคะ tall tall สูง short short สั้น เตี้ย far far ไกล small small เล็ก fast fast เร็ว ความหมายของคำวิเศษนะคะคำวิเศษหมายถึงคำที่ใช้ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันเพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนมากขึ้น ประเภทของคำวิเศษจะมีทั้งหมด 10 ประเภทนะคะ 1. ลักษณะวิเศษ 2. กาลวิเศษ 3. สถานวิเศษ 4. ประมาณวิเศษ 5. ประติเศษวิเศษ 6. ประติชยาวิเศษ 7. นิยมวิเศษ 8. อนิยมวิเศษ 9. ปริจฉาวิเศษ และ 10. ประพันธวิเศษ ลักษณะวิเศษนะคะก็คือคำวิเศษบอกลักษณะ คำขยายบอกลักษณะต่างๆ เช่น บอกสี สันฐาน กลิ่น รส ความรู้สึกนะคะ เช่น สูง ต่ำ ดี ชั่ว ขาว ดำ แดง ร้อน เย็น กลม รี แบน หอม หวาน ผอม อ้วน เป็นต้น ตัวอย่างนะคะคำลักษณะวิเศษ พี่สาวสุดสวยชอบกินเผ็ดนะคะ 2. ผู้หญิงผมยาวคนนั้นวิ่งเร็ว 3. ลูกเป็ดสีเหลืองอยู่ในกะละมังใบใหญ่ 2. กาลวิเศษค่ะ กาลวิเศษคือคำวิเศษบอกเวลา เช่น วันนี้ เมื่อวาน พรุ่งนี้ มะรืน เช้า สาย บ่าย เย็น ดึก แต่ก่อน ปัจจุบัน อดีต อนาคตนะคะ ตัวอย่างนะคะ ประโยคคำกาลวิเศษนะคะ ประโยคแรกเขามาโรงเรียนเช้านะคะคำว่าเช้าเป็นคำวิเศษค่ะ รถออกเวลาเที่ยงนะคะ เจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวัน สถานวิเศษค่ะ ก็คือคำวิเศษบอกสถานที่นะคะ เช่น ซ้ายขวาบนล่าง ใกล้ไกล เหนือ ใต้ ห่าง ชิด ริม ขอบนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ ลูกเสือเดินทางไกล บ้านของฉันอยู่ใกล้นะคะ ตุ๊กตาหมีของฉันอยู่ชั้นบน ประมาณวิเศษค่ะ ก็คือคำวิเศษบอกจำนวนหรือปริมาณนะคะ มากน้อยทั้งหมด บ่อยหลาย บรรดานะคะ ทั้งสิ้นครบ 1 2 3 นะคะ บอกตัวเลขจำนวนค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ บ้านฉันมีแมว 5 ตัว คนอ้วนมักกินจุ ชูใจไปเที่ยวทะเลหลายวัน ปฏิเสธวิเศษนะคะ ก็คือคำวิเศษแสดงความปฏิเสธหรือไม่ยอมรับ เช่น ไม่ ไม่ใช่ มิ มิใช่ ไม่ได้ หามิได้นะคะ หาไม่ แล้วก็อย่าค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ รถคันนั้นไม่ใช่ของผม ฉันไม่ได้หยิบของเธอไป อย่าพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ ปฏิชยาวิเศษนะคะ ก็คือคำวิเศษแสดงการขานรับหรือการโต้ตอบนะคะ เช่นคำว่าครับ ค่ะ คะ ขอรับ จ๋า จ๊ะ ขา นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ คุณแม่คะ มีแขกมาหาค่ะ แม่จ๋า แม่ไปไหนมาจ๊ะ คุณครูครับ สวัสดีครับ 7 นะคะ นิยมวิเศษ ก็คือคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะให้แน่นอนชัดลงไปอีกนะคะ นี่ นี้ นั่น นั้น โน่น โน้น แน่นอน ทั้งนี้ ทั้งนั้น เฉพาะ ตัวอย่างประโยคค่ะ สุนัขตัวนั้นกำลังเห่า บ้านนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ ร้านตัดผมปิดเฉพาะวันอาทิตย์ อนิยมวิเศษนะคะ ก็คือคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ เช่น อะไร ใด ไหน ใคร ฉันใด ใย ทำไมนะคะ อนิยมวิเศษไม่ใช่ประโยคคำถาม ฉันจะนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยค ฉันจะมาเวลาใดก็ได้นะคะ พี่จะกินอะไรก็กินฉันยังไม่หิวนะคะ เป็นการถามที่ไม่ต้องการคำตอบนั่นเองค่ะ 9 นะคะ ปริจฉาวิเศษค่ะ ก็คือคำวิเศษแสดงคำถามเช่น ใคร ใด ไหน ใย อย่างไร กี่ เท่าไรนะคะ ตัวอย่างประโยค นักเรียนคนไหนทำการบ้านเสร็จแล้ว ผลไม้ราคาเท่าไหร่ เพื่อนใครมารอที่หน้าห้องนะคะ 10 ประพันธวิเศษก็คือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกัน เช่น ที่ ซึ่ง อัน ดังที่ เพื่อว่านะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ เธอสวยมาก ซึ่งดูไม่เบื่อเลยนะคะ แก้วตาตั้งใจเรียนเพื่อจะได้มีอนาคตที่ดี รถคันนี้ดีที่ไม่เปลืองน้ำมันนะคะ หน้าที่ของคำวิเศษนะคะ หน้าที่แรกเลยก็คือขยายคำนาม นักเรียนหลายคนช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนนะคะคำว่าหลายเป็นคำวิเศษขยายคำนามคำว่านักเรียนนะคะ ขยายคำสรรพนามนะคะ เราทุกคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นคำว่าทุกเป็นคำวิเศษนะคะ ขยายคำว่าเรา ก็คือเป็นคำสรรพนามนั่นเองค่ะ ขยายคำกริยานะคะ มานะพูดเร็วคำว่าเร็วเป็นคำวิเศษ ขยายคำกริยาคือคำว่าพูด ขยายคำวิเศษนะคะ พี่สาวคนนี้ใจดีมากคำว่ามากเป็นคำวิเศษนะคะ ขยายคำวิเศษคำว่าใจดีนะคะ และข้อ 5 เป็นภาคแสดงหรือกริยาของประโยค พี่สูงกว่าฉันคำว่าสูงทำหน้าที่เหมือนคำกริยาในประโยคค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้ทบทวนความรู้แล้วนะคะ เชื่อว่าเด็กๆสามารถแยกนะคะ ชนิดของคำวิเศษแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again ค่ะ